ชื่อเล่นไป
อาหง
ชื่ออาหงเหรอ
อาหงครับ
อ๋ออาหงอาหงอยู่มไหนเนี่ย
ค่ะ
มหนึ่ง
อ๋อมหนึ่งใช่ไหม
มหนึ่งครับ
แต่กี้คุณแม่บอกเป็นไงนะน้องเขาเป็น เขาติดเกมเหรอ
เด็กติดเกม ขั้นขั้นไหนบอกพี่
แค่สุดยอด
อ๋อครับ ติดเกมครับสุดยอดแล้วมีปัญหาอื่นไหมเรื่องเรียนเป็นไงอ่ะ
เรื่องเรียนก็โอเคแต่ความจำไม่ค่อยดี
อืมก็
เกม
ก็ก็ก็คือเกมมันมันก็คงดึงดึงความจำไปอะนะ ใช่ปะ อืมก็เกมมันก็คงช่วยดึงความจำไป ครับ
ไม่ใช่ดึงเฉยๆคือเอาเกมออกแล้วใส่ความจำเกมใส่เข้าไป อีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อก็คือในสมองมีแต่เกมเลยเหรอ
เอา ตัดเก่าให้
ไม่ในสมองมีแต่เกมเลยเหรอ ใช่ปะ
มีไหมคุยกับคุณครูสิ
อ่ะ
ในสมองมีแต่เกมเหรอ
ใช่
คุยกับคุณครูไม่ต้องมาดูแม่
เออ ไม่ไม่เป็นไรก็คือตอนนี้ผมบอกเลยว่าน้องเขาเป็นตัวตัวแทนของเด็กปัจจุบันนี้นะเพราะว่าเด็กปัจจุบันนี้น่าจะ น่าจะมีปัญหาไอ้น่าจะมีมีปัญหาแบบนี้เยอะใช่ไหม ใช่ปะน้อง
ค่ะ
เออก็
แต่น้องเรียนได้น้อง น้องเรียนน้องเก่งภาษาอังกฤษ
อ๋อก็
สอบอ่า สอบโอเน็ตได้เก้าสิบคะแนน
ครับ ครับแล้วก็ถามคุณแม่หน่อยทำไมคุณแม่ถึงอยากให้น้องฝึกสมาธิอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อคือ ตอนนี้กำลังเข้ามิติที่ห้าเนาะก็อยากให้เด็กฝึกไว้ก่อน
อืม
คืออยากให้เพราะตัวเองก็ก็ทำสมาธิอยู่อยู่บ่อยๆก็เลยอยากให้น้องเขาทำสมาธิได้เพราะว่า เอ่อเพราะว่าเด็กติดเกมเนี่ย กลัวเขาจะเอ่อ
ไม่แม่ไม่ใช่ที่แม่คิดหรอก
<laughs> กลัวเขาสมองเขาจะไปกับเกมหมดก็เลยอยากจะให้เขาดึง ตรงนี้มาด้วยจะได้เรียนหนังสือไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็ไม่เป็นไรแม่ไม่ไม่ได้
อ๋อก็คือเพิ่ม
แม่ไม่ได้คิดมาก
แม่แม่แม่คิดมากอยู่ไปตก
อยาก อยากให้เขามีเพิ่มสมาธิอีกแบบหนึ่งเข้ามาใช่ไหมให้มีสมาธิเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็แล้วคุณแม่คิดว่ามีประโยชน์เหรอก็เห็นเขาเขาโจมตีผมอยู่เขาบอกว่าแค่ฝึกเขาบอกว่าฝึกแค่แค่มีสมาธิพออย่าให้เลยไปอะไรเงี้ยผมมาชอบสอนเลยอ่ะแล้วคุณแม่คิดจะคิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะมีประโยชน์ไหม
ค่ะ อ๋อ มีสิ
หรือหรือมีโทษตามที่เขาบอกไหมอ่า
ถ้าเขา เออไม่ไม่ไม่ถ้าเขาถ้าเด็กเขาเขาไปในทางที่ดีเขาจะทำให้เออ เขาจะมีปัญญารู้อ่ะเขาจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรถูกหรือผิดเราก็จะได้ไม่
ครับ
ผู้ใหญ่จะไม่ได้คิดมากเวลาเขาโตมาเขาไม่รู้อะไรไง
อ้าวแล้วเออก็คือตอนนี้มันมีสองช้อยเขาบอกว่าให้สอนแค่สมาธิ แต่อย่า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 สอนถอดจิตเลยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคุณแม่จะเลือกแบบไหนอ่ะคุณแม่จะให้ผมสอนน้องเขาแค่
เอาทั้งสองเลย
แนว
เอาทั้งสองเลยเพราะ
นะ
ดูกำลังสมาธิหนูก่อน
ดูกำลังสมาธิเธอ
เนี่ย ก็นี่หมอเขาเตือนมานะเขาบอกว่าเอาแค่สมาธิพออย่าถึงขนาดขั้นดอถอดจิตเลยแต่นี่คุณแม่เลือกเองนะคุณแม่เขาบอกว่า แล้วคุณหงนี่อยากจะฝึกสมาธิแค่ไหนอ่ะอยากจะฝึกแค่แค่มีสติสงบมีสติหรือว่าอยากอยากถอดจิตเลยอ่ะ
ลบเก้า
เขาเขาเข้าไปดูใน YouTube ที่ มีคนสอนเรื่องสมาธิด้วยเขาแต่เป็นพวกเด็กติดเกมเหมือนกันนะแล้วเนาะเขาก็สอนกันนั่นแหละ
อ๋อแล้วฝึกได้ผลไหมไปฝึกกับตามเขาได้ผลแค่ไหนอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เป็นยังไง
เออยังไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่ แค่ลองดูนิดหน่อยหน่อยหน่อย
อ๋อ แต่ไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
อ่าลองวิธีลุงไหมอ่ะ <laughs> วิธีลุงนี่อาจจะถอดจิตระเบิดระเบ้อเลยนะ <laughs> อ่ะเอ้ยถ้าถ้าถอดจิตได้อยากไปไหนอ่ะเอา
เออ ไป ไปดูทหารเขาฝึกกันยังไงเผื่อเผื่ออนาคตจับได้ไปเนี่ย
เอา อ่ะหันกล้องมาชัดๆหน่อยหันกล้องมาตรงๆหน่อย กี้บอกอะไรนะไปไหน
เป็น
อยากจะไป ประเทศต่างๆนานา
เอาประเทศอะไรก็บอกมาดิประเทศอะไร
พูดเดียว
เอาสักสอง
แอฟริกาสิงคโปร์
พอแล้วประเทศเดียวก่อนอย่าไปเยอะ
เออ แอฟริกาจะไปดูอะไรอ่ะ
เอ่อญี่ปุ่นมั้ง
เออไปดูอะไรแต่ละประเทศไปดูอะไรเอาแค่สามประเทศเนี่ยอ่ะมีประเทศแต่ละประเทศอยากไปดูอะไร
อยากรู้การระเบิดของนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่น
การระเบิดนิวเคลียร์ญี่ปุ่น
อ๋อเนี่ย เอาเนี่ยโอ้มันจะมันก็ต้องย้อนเวลาไปดิเออโอเคไม่เป็นไรอ่ะ
ย้อนเวลา
ก็อาจจะเป็นรู รูเหลือไว้ก็ได้
ดูนอน
อ่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะและสิงคโปร์อยากไปดูอะไร
สิงคโปร์เหรอก็ อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาใช้ชีวิตกันยังไงอ่ะ
อ๋อเนี่ยและแอฟริกาล่ะจะไปดูอะไร
แอฟริกาอยากจะไปดูพวกสัตว์เห็นพวก เห็นในหนัง มีสัตว์เยอะ
เอาสัตว์ไหนที่เราชอบอ่ะ
สัตว์ไหนเหรอ ช้างมั้ง
อ๋อช้างเหรอ
เห็นไหมมีช้างทะลุบ้าน
โอ้ช้างประเทศไทยก็มีช้างอ่ะ
อาจจะเป็นเสือสิงโตก็ได้
สิงโต แต่แต่สิงโตประเทศไทยไม่มีโอเคก็ไปดู ครับชื่อหงส์นะ โอเคก็ลองแต่คุณแม่เลือกแล้วนะคุณแม่เลือกเอาเอาแบบธรรมดาหรือว่าจะเอา <laughs> เอาแบบถอดจิตนะคุณแม่เลือก
ครับ
ก็ถอดจิตสิไม่งั้นจะไปได้เหรอ
อ่ะอยากให้
ก็ถอดจิตถึงไปได้ถ้าเองธรรมดาก็แค่นั่งสมาธิเฉยๆโอเคไหมถ้าถอดจิตเองถึงจะไปได้เองจะเอาอะไร
อยาก
ถ้าเองถอดจิตเองก็จะไปเที่ยวไหนก็ได้ ถ้าเก่งแล้ว
แล้วจะกลับไปยังไงอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ก็ลืมตาลืมตาก็กลับมาเลย
จะสอนให้ดู
ลืมตาเมื่อไหร่ก็กลับทันที
ฮะ เริ่มตากลับมาเลยเหรอ
เออ
ใช่ไอ้ไปเนี่ยยากกว่า
ใช่ใช่
ไปเนี่ยยากกว่ากลับนี่ง่ายชิบหาย
<laughs> ไปเออไปไปให้มันได้ก่อนแล้วกลับมันง่าย
โอเคก็
หลับตาเห็นภาพเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวจะพูดจะพูด
อ่าโอเคตั้งใจนะตั้งใจตั้งใจนั่งหนึ่งนาทีได้ป่ะ
นั่งได้นั่งหลับตานั่งดีๆ
อ่าฮะ
เขานั่งได้นานอยู่นะ
โอเคแป๊บนึง ไอ้หงยังเห็นผู้เจ้าอยู่ไหม
ก็เห็นอยู่
เอาหงกราบผู้เจ้า
รู้สึกว่าพระเจ้าจะไม่ถูกใจสิ่งที่อันที่สามขอ
ฮะ แน่
สงข้าพเจ้าสงสัยไม่ถูกใจสิ่งที่สามขอ
แน่มันต้องขอให้เป็นไงเราขอแกล้งคนอื่นยังไม่ค่อยได้หรอกเราต้องขอขออะไรดีๆเข้าใจใช่ไหมก็ขอว่าขอให้ประเทศไทย ประเทศไทยก็แก้ปัญหาโควิดกับแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ใช่ปะถ้าใครแก้ได้ก็ขอให้เขาขึ้นมาบริหารแล้วกัน เข้าใจใช่ไหมถ้าพูดอย่างนี้ท่านท่านโอเคเข้าใจใช่ไหม อืม โอเคไหมข้อสามเนี่ยขออย่างนี้โอเคไหม
โอเคไหมท่านท่านตอบรับยัง
ครับ เหมือนจะพยายยักหัวแบบนี้
อ๋อเฮ้ยพยักหัวได้ด้วยเหรอ ฮะเออเวลาเวลาขอไปแล้วทำไมเรารู้ได้ไงว่าผู้เจ้าชอบไม่ชอบเราดูเราดูจากตรงไหนอะ
ใช่
คุณแม่หันหัน
ก็เหมือนแบบ
หันไปซ้ายหน่อยนึงคุณแม่
รู้จักความรู้สึกอะ
อ๋อนะเอาแล้วมีพยักหน้าด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อนะเอาท่านก็ไม่ใช่ปูนแล้วเด็ท่านก็รู้สึกว่าท่านมีชีวิตยัง
รู้สึกแล้ว
นะดีใจไหมดีใจไหมที่ อันนี้เขาบอกว่าเราคิดไปเองแล้วแล้วเราถูกสะกดจิตอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราคิดไปเองหรือหรือรู้สึกว่าเหมือนเราถูกสะกดจิตไหม
ไม่ เจอจริงๆอ่ะ
ไม่ ใช่รู้สึกเจอจริง
รู้สึกเจอจริงเหรอรู้สึกเห็นจริงๆเหรอ ใช่ปะ
ๆใช่
แล้วเวลาเราคุยเรากลับเรากราบทูลอะไรกับท่านนี่ท่านเออ
มันแบบ แล้วแบบก็ในใจได้
อ๋อเนี่ยรู้ในใจได้เลยเหรอ
ในใจ
เป็นความรู้สึกที่ดีไหมรู้สึกอัศจรรย์ไหม
รู้สึกดีอยู่
อัศจรรย์ไหม
อัศจรรย์
อัศจรรย์มากหรือน้อย มากหรือน้อย
เออ ก็อัศจรรย์อยู่
นะแต่เรา
ไม่คิดว่าจะเจอใช่ไหม
ไม่
ใช่
แล้วเราคิดว่าเพื่อนเราที่เล่นเกมหรือเพื่อนเราในประเทศไทยในในโลกเนี่ยคิดว่าเขาทำ เขาอะไรนะเขาเห็นแบบนี้ไหมหรือว่าเขาไม่เออเขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมหรือว่าไม่มีใครไม่น่าจะมีใครมีประสบการณ์เราลองคิดดูดิว่า
ไม่น่าจะมีใครมั้ง
ไม่น่าจะมีใครเห็นแบบเราใช่ปะ
ครับ
ใช่ปะยืนยันหน่อยดิคิดว่ามีใครมีใครที่เขาไปฝึกกันเองอ่ะไปฝึกกันเองโดยที่ลุงไม่ได้สอนอ่ะคิดว่าเขาจะมีประสบการณ์ไหมอืม
ไม่รู้สิ
อืม เราคิดว่า
แน่ใจ
เออเราคิดมันเป็นทริคไหม ทริคไหมที่ว่าต้องให้ดูอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ คิดว่ามัน อืมก็เป็นทริคอยู่นะ
อ่า
ฮะเราคิดยังไงอ่ะ ก็โอเค
เด็ก เด็กเด็กเป็นลูกผสมไต้หวันเด็กจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเท่าไหร่
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เอาคำให้แก
ก็โอเค อ่ะอีกข้อหนึ่งเรากราบผู้เจ้าขอผู้เจ้าพาเที่ยวอ่ะเออเริ่มจากที่ว่าเรากราบผู้เจ้าขอผู้เจ้าเห็นโลกก่อน อ่ะคุณแม่นับหนึ่งถึงห้า
อ่า
คุณแม่นับหนึ่ง
เห็นแล้วก็ไม่ได้ยากนี่
ไม่ไม่คุณ
เห็นเห็นเกือบจะ
เห็นโลกยังสรุปอะเห็นโลกยัง
เห็น
อ่ะเห็นโลกใช่ไหม งั้นก็คนคุณแม่อ่ะเดี๋ยวผมนำเองดีกว่าอ่ะ ก็ไปแอฟริกาไปดูสิงโตก่อนไปไปดูฝูงสิงโตไป ขอผู้เจ้าไปขอผู้เจ้าไปดูแอฟริกาไปดูพวกฝูงสิงโต
เอง
คุณแม่นับหนึ่งถึงห้าดิดูว่าเขาถึงสิงโตยังอ่ะ
บอกว่าพระพุทธเจ้าก่อนลูก ถึงยังลูก
ไม่คุณแม่นับดีกว่านับหนึ่งถึงห้าอ่า
แล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ถามคุณแม่ถามดิ
ถึงยังลูก
ถึงแล้ว
อ่ะ
เยอะไหมสิงโต
ประมาณตัวหนึ่ง
เอาทำไมน้อยจังอ่ะ
ไม่รู้สิสิง
เดินเดินหาอีกสิ
สิง ต้องใส่สิงโตหลงทาง
อ๋อ
เนี่ยแล้วอยากไปทำอะไรสิงโตสามสามทำไปไปทำสามข้อที่เราบอกมา
เองพากลับไปหาเพื่อนมันสิมันหลงทางมาน่ะ
อย่างแรกเลยไปขี่มัน
ไม่รู้สึก
ไปขี่มันดู
ไปขี่ไหม
โอเค เพราะผมจิกยากไง
ฮะ แล้วเจอไอ้เจอสิงโตตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ไม่รู้สิน่าจะตัวผู้มั้ง
ตัวผู้มันจะมีแผงคอใช่ไหม อ่าแล้วตัวมันใหญ่ดีป่ะ
ตัว ก็ประมาณสิงโตเห็นในสารคดี
โอเคแล้วไปขี่หลังมันได้ป่ะ
ขี่หลังมันได้แล้ว
นะตื่นเต้นไหม
เออไม่ค่อยตื่นเต้น
งั้นถ้าถ้ามันยังไม่ตื่นเต้นเอามือไปงัดงัดฟันมันดูดิดูเขี้ยวมาหน่อย
โอ้โห ลงจาก สิงโตก่อน
ฮะ
ฟันเยอะมากเลย
เนี่ยเอ้าเราไปงัดได้เหรอ
งัดได้
เอาแล้วแล้วตื่นเต้นไหมเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ใช่ชีวิตจริง
เอาไม่เป็นไรเรานิ่งใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆอ่ะ
ฮะเรารู้สึกยังไงอะ เรารู้สึกถึงน้ำลายมันในปากมันไหม
รู้ รู้สึกถึงน้ำลายที่อยู่ในมือเต็มไปหมด
อ๋อเนี่ย
แล้วก็เอามือไปเช็ดใส่ สิงโต
อ๋อเนี่ย
ไม่ชอบ
เอาเนี่ยแล้วมันมอง
ไม่สนใจ
แล้วมันมองเราไหมเนี่ยมันเห็นเราไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ มัน เหมือนมองตรงๆอ่ะ
อ๋อนะ เออประสบการณ์ดีใช่ป่ะ เฮ้ยแล้วลองมองไปรอบๆสิงโตที่เราอยู่ที่เราเห็นอะไรบ้างอ่ะ
เห็นแต่ป่าแล้วก็ป่า
มันเป็นป่าหรือเป็นทุ่งเป็นทุ่งหญ้า
มัน มันก็มีทั้งป่าทั้งทุ่งหญ้ามันเป็นเหมือนที่โล่งๆอ่ะ
อืมแล้วเราอยากจะไหลไปดูหลักไหล อยากจะไหลไปดู ไปดูสัตว์อื่นไหม อ่ะเราอยากดูอะไรฝูงฝูงช้างเหรอลองดูที่ไหลไปดูดิมองไปไกลๆที่ว่ามีฝูงช้างไหม
มี สองสามตัวน่าจะประมาณสามตัว
เนี่ย
ขี่ช้างไป
กำลังไปอยู่
อืม
ขึ้นไม่ได้สูงเกิน
เอาก็
ไม่ไม่ ขอผู้เจ้าขอผู้เจ้าขอเหาะ ขอผู้เจ้าขอเหาะเหาะขึ้นมาเลยลองลองดูคุณแม่นับหนึ่งถึงห้าดูว่าน้องเขาจะเหาะได้ไหมคุณแม่นับหนึ่งถึงห้า
เราพระพุทธเจ้า เหาะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหาะขึ้นได้ยัง
เหาะขึ้นได้แล้ว
อ่า
กำลังขึ้นไป ยากมาก
ไม่ไม่
ขอพระพุทธเจ้าก่อน
อ่า
พอแล้ว
อ่า
มันควบคุมจิตยากนิดนึง
ไม่เป็นไรก็เหาะเหาะเหาะไปบนตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องขึ้นช้างแล้วเหาะไปบนแถวนั้นดูดูสักรอบหนึ่งเหาะกว้างๆหน่อย แล้วบอกมาว่ามองลงมาแล้วเห็นอะไรบ้าง
มองเห็นมี เหมือนสระน้ำ สระน้ำตื้นๆแล้วก็มีม้าลายด้วย
อืม เนี่ยเห็นชัดไหม
ก็เห็นชัดอยู่พอได้
และและสระน้ำนี่มันมีอะไรอยู่ในสระน้ำไหม
ก็กำลังลงไปดู มองไม่เห็น
เนี่ย
เอ่อ
ในสารคดีบอกมีพวกอะไรนะ พวกเอเคกับฮิปโปเหรอมีไหม
ใช่ไม่เห็น
มี
เห็นแต่น้ำแล้วก็มีปลาอยู่นิดนึง
อ๋อเนี่ย โอเคเหาะเนี่ยเห็นม้าลายใช่ไหมอ่ะแล้วเหาะครบเหาะครบรอบยังเร็ว
ใช่
เหาะให้ครบรอบเลย
โอเค
ขอดู
เหาะทีไรควบคุมจิตยากสุดทุกทีเลย
เออแล้วแล้วแล้วเราเหาะแท่ท่าตั้งหรือท่านอนท่าตั้งท่ายืนหรือว่าท่าท่านอนแบบซูเปอร์แมน
ถ้าซูเปอร์แมน
อ๋อเราเหาะแบบซูเปอร์แมนเหรอ
ไม่รู้จะเอาท่าอะไร
อ๋อท่าบางทีเขาก็เหาะท่ายืนก็ได้นะ ท่ายืนเหมือนเหมือนยืนเหาะ โอเคแล้วเราแต่เราชอบฮะ
อ๋อได้แล้ว ได้แล้ว
โอเค
ก็ไม่ได้ยากนี่
อ๋อตอนนี้เหาะท่ายืนแล้วเหรอ
ใช่
โอเคแล้วเป็นไงเห็นอะไรเพิ่มไหมบอกมา
ก็เห็นแต่ต้นไม้ยาวๆเต็มไปหมดเลย
สรุปนี่
ต้นเบาบับ
อ่าสรุปนี่เห็นชัดไหมเนี่ย
ก็เห็นได้อยู่
ชัดไหมลูก
ก็ ก็เป็นลางๆอ่ะ
เอาใหม่
ตั้งใจ
หนึ่ง
เราตั้งใจให้ชัดขึ้นได้ไหมที่เราเห็นน่ะ
สอง สาม สี่ ห้า เห็นยังลูก
อืมได้อยู่
อ๋อได้อยู่ใช่ไหม
ได้ในเห็นชัด
ได้อยู่
โอเคงั้นไป ไปสิงคโปร์ก่อนดีกว่าไปฮะ
ไปเที่ยวสิงคโปร์ไป
คุณ คุณเนี่ยคุณแม่นับหนึ่งถึงห้าดูว่าน้องเขาจะถึงสิงคโปร์ไหมเอานับหนึ่งถึงห้า
บินเหาะไปสิงคโปร์เลยนะลูก
เออขอพระเจ้าดีกว่า ขี้เกียจเหาะ
อ่าโอเค
ควบคุมยากอ่ะ
อ่ะขอพระพุทธเจ้าลูก
โอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่ะคุณแม่ถาม
ถึงยังลูก
ถึงแล้วแต่มันเหมือนมืดไปหมดอ่ะ เหมือนเราไม่รู้ว่าสิงคโปร์หน้าตายังไง
อ๋อเนี่ย
เอาใหม่
มันเคยมีรูปไงมันที่มันมีรูปสิงโตอ่ะที่ที่ ที่มันเป็นในน้ำพุน้ำอะไรไม่ใช่เหรอ อ่าไม่เป็นไรลองดูว่าเราไปถึงสิงคโปร์ได้ไหม
ใช่แต่ไม่
ฮะ
แต่ไม่เคยเห็นอ่ะ
อ๋อไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นสิงคโปร์
นี่ไงถึงต้องให้ดูรูปก่อนไงงั้นก็ไปอะไรนะไปญี่ปุ่นเลยไป นับหนึ่งถึงห้าไปญี่ปุ่นเลย
โอ้ อันนี้ง่ายอยู่
คุณแม่นับหนึ่งถึงห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงยังลูก
ถึงแล้วมีคนเต็มไปหมดเลย
อืม
ไปเห็นหิมะยัง
ไม่
ยังไม่เห็น
ให้เขาบรรยายมาเขาอยู่ไหนคุณแม่ยกกล้องนิดนึงครับยกกล้องสูงขึ้นนิดนึงโอเค อ่าแล้วเอียงซ้ายนิดนึงครับโอเคโอเคแค่นี้แหละครับเอียงซ้ายโอเค อ่าคุณแม่นะ <laughs> เอียงซ้ายนิดนึงครับคุณแม่อ่า ซ้ายมืออันนั้นขวาครับ เอียงซ้ายโอเคอีกนิดนึงครับซ้ายอีกนิดนึง ไม่ไม่อันนั้นขวาครับคุณแม่เอาซ้ายโอเคโอเคตรงนั้นแหละโอเคแต่ว่าโอเคประมาณนี้ครับคุณแม่ เอาคุณแม่ถามหน่อย ถึงอะไรที่ญี่ปุ่น
เห็นอะไรบ้างลูก
เห็นคนเต็มไปหมดแล้วก็มีบ้านเมืองเต็มไปหมด
เห็นชัดไหม
เป็นชัดอยู่
ลงไปเล่นกับเขาหน่อยดิ
ไปดูหิ
ลงไปเดินกับเขาหน่อย
อย่า จินตนาการหิมะไม่ออกเลย
โอเค
มะ
อันนี้คืออันนี้เป็นเมืองมั้งถ้าเป็น
ขาว
รู้อยู่ไหม
เมือง
แต่ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ตกหรือเปล่า ก็เลยเดี๋ยวค่อยเอาไว้ก่อนแล้วกัน
เอา เอาลงไปเล่นกับเขาหน่อยไปไปเดินเล่นกับเขา ลงไปเดินยัง
เฮ้ยแฮมเกอร์แฮมเบอร์เกอร์
ลองหายใจดิหายใจได้ป่ะ อากาศที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
หายใจได้
อากาศเป็นยังไงบ้างมายายมาดิอากาศที่ญี่ปุ่นต่างจากประเทศไทยยังไงอะ
อากาศเย็นเย็น เย็นกว่าประเทศไทย
เนี่ยใช่ปะ แล้วเห็นพวกคนเขาเดินเล่นกันไหม
เห็น
เห็นพวกเด็กๆไหม
เอ่อเห็น
ไปหยอกเขา
เห็นไม่กี่คน
ไปหยอกเขาหน่อยดิไปหยอกเขาไปดึงหูเขาหน่อย <laughs> ไปหยอกเด็กๆหน่อยฮะ
ติ ติ
หยอกได้ไหม
เตะตูด เดี๋ยวน้องล้มลูก
ไม่ไม่
อะไรแม่
ฮะแล้วเขารู้สึกไหมเด็กอะเขารู้สึกไหม
ไปดึง
ก็ เหมือนแบบเหมือนเด็กล้มทั่วๆไปอ่ะ
ไปเตะตูดเด็กเขา
อ๋อ อ่าโอเคเอาเดินไปดิแถวนั้นดูที่ว่ามันมีผีปนกับคนไหมเดินดูไอ้ที่เราเห็นบรรยายมาที่เป็นยังไงแล้วลองดูว่าเราสามารถ เห็นพวกผีญี่ปุ่นได้ไหม
ไม่ ไม่ค่อยเห็นว่าผีญี่ปุ่นหน้าตายังไง
ไม่ผีมันไม่อยู่กลางแจ้งหรอกมันจะไปอยู่ที่ลับๆอ่ะต้องไปดูไอ้พวก พวกบ้านร้างพวกอะไรพวกเนี้ยลองเหาะไปดูดิไปดูดิว่ามีบ้านร้างไหม
มันมีซอกมุมด้วย
ฮะ
ไปดูที่มุมนั่นแหละ
ใช่ตรงไหนที่มันลับๆอ่ะนะบ้านร้างบ้าง วัดเก่าบ้างโบราณบ้างไปดูแถวนั้นแหละมันจะมี
รู้สึกว่าจะเจอเหมือน ผู้หญิงลางๆผมยาว
เนี่ย เนี่ยเดินเข้าไปถามเลยอ่ะ บอกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้รางวัลบอกงี้เดี๋ยวเรามีรางวัลให้พาเราเที่ยวหน่อย
ๆมัน มันวิ่งหายไปเลยอ่ะ
นะ นะ
มันวิ่งหายไปเลย
กลัวเราดิ
เขากลัวเขาวิ่ง
มันกลัวเราเปล่าหรือเราเรากลัวมันมันมันเรากลัวมันหรือมันกลัวเรา
อ่ะ
ใครกลัวใคร
ทั้งสองกลัว
เองไม่ต้องกลัวหรอกเองไปพร้อมกับพุทธเจ้าเนี่ยเองจะ
เดิน เดินไป เดินไปตัวสั่นๆน่ะ
ไม่ต้องสั่นหรอก
หมายถึงใคร ใครสั่นใครสั่น
หนู
ทั้งสอง
นะเฮ้ยกล้าๆหน่อยไปเลยลุงบอกไหม อ่าดูไปอีกไหมเหาะเหาะดูเลยไหม
มันก็ นอกเนี่ยเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
อะไรนะ
<laughs>
เริ่มรำคาญแล้วเนี่ยมันวิ่งอีกรอบอ่ะเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอขอเองเหาะขึ้นไปไปดูบ้านร้างดีกว่าไป ไปดูว่ามีบ้านร้างไหมบ้านหรือปราสาทเก่าๆปราสาทเก่าๆบ้านร้างเก่าๆไปดูหน่อยไหมว่ามันบรรยายมาได้ มันจะมีมันจะเหมือนหนังผีญี่ปุ่นไหมที่เขาบอก
ก็มีพวกคอนโดหลายๆชั้น
เนี่ย เล็งมองเข้าไป
วิ่งวิ่งทะลุหน้าต่างแล้ว
อะไรนะ
ใคร รู้เขา
หนูนี่แหละ
หมายถึงทะลุคอนโดได้เหรอ
เปล่าทะลุหน้าต่างและต่างพังเลยไม่รู้ว่าใครจะชดใช้
ไม่มีมันเป็นจินตนาการเรามันไม่พังหรอกโอเค โอเคจินตนาการ
ถ้ามัน reverse กลับแป๊บ โอเคกลับมาแล้วไม่รู้ว่าใครทำพังนะ
อืม เนาะหมายถึงว่าเราเราเราคิดว่ามันพังแต่จริงๆพอเราเราตั้งใจว่าไม่ให้มันพังมันก็ไม่พังใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วพวกเข้าไปดิต้องการให้เห็นผีอ่ะไปไปดูผีญี่ปุ่นสักตัวหนึ่งไหม ไปดูหน่อย
เออเปิดประตูมีใครอยู่ไหมน็อกน็อกน็อก
เจอเจอยัง ตะโกนเรียกไป ตะโกนเรียกไปว่ามีผี
ไม่มีใครอยู่ เปิดประตูอีกชั้นแป๊บน็อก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  ไม่มีใครอยู่คอนโดร้างหรือไงเนี่ย
โอเค นะ ผีมันก็อยู่ถ้า ถ้าลองลองเหาะไปที่ใหม่ตรงนั้นไม่มีแล้วไปดูไอ้พวกปราสาทกับบ้านร้างอ่ะ
เป็นผีไหม
ไม่เห็น
เออ
บ้านร้างเหรอที่ญี่ปุ่นยังไม่ค่อยมีบ้านร้างอ่ะไม่ค่อยมีบ้านร้างให้เห็น
อ๋อเนี่ยงั้นงั้นงั้นเองลงมาข้างล่างเลยเองเองตะโกนเรียกเจ้าที่มาดีกว่า
โอเค
เออ
เจ้าที่
เรียกเจ้าที่มาใคร
เจ้าที่
ใครเป็นเจ้าที่เขตนี้ให้มาหาหน่อยบอกงี้
ก็เห็น เจ้าเจ้าที่วาร์ปมา
เนี่ยเป็นใครเป็นคน
มาจากไหนเนี่ย
เออบรรยายเรียกเจ้าที่เป็นใครเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม
เป็น ผู้ชายแล้วก็เป็นคนหนุ่ม
อ๋อคนหนุ่มเหรอเขาแต่งตัวยังไง แต่งตัวแบบ
แต่งตัวเหมือนแบบ เหมือนใส่สูทอ่ะ
อ๋อก็เจ้าที่
มันเป็นคนงานอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนเป็นคนงานบริษัทอ่ะ
อ๋อเนี่ยเจ้าที่ปัจจุบันเหรอ คุยกับเขาดิ
น่าจะใช่
เองคุยกับเขารู้เรื่องไหม เองถามดิว่าเขาจะ เอ่อเขาจะเขาเป็นเจ้าที่ใช่ไหม
ครับ
ถามที่ว่าเขตของเขาเนี่ยมีผีไหมมีผีดุดุผีผีเร่ร่อนไหมให้พาไปหาหน่อย
มันบอกว่า มีแต่ไม่ค่อยดุเท่าไหร่
เนี่ยให้เขาหาให้เขาตะโกนให้เขาพาไปหาเพื่อนก็ได้เพื่อนคนไหนที่มีที่เขตเขามีผีดุดุอ่ะให้ไปหาหน่อย
เขาบอกว่าที่นี่ไม่ค่อยมีผีดุนอกจากพวกคนคิดไปเอง
เอาเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าเราดูหนังเขาบอกเองเองบอกไปดิเราดูหนังอ่ะดูหนังเห็นผีญี่ปุ่นเขาว่าดุดีอ่ะก็เลยอยากมาอยากมาเยี่ยมหน่อย บอกเขาว่าให้ช่วยพาไปหาอะไรที่ดุที่สุดในประเทศได้ไหมผีที่ดุที่สุดในประเทศได้ไหมเดี๋ยวจะให้รางวัล
โอเคแป๊บหนึ่ง มันบอกว่าได้อยู่แล้วก็พากันลอย
ลอยไปเลยนะ สนุกแน่งานนี้ <laughs> เหาะไปแล้วเหรอ ฮะ
ใช่
มันมันรู้แล้วเขารู้ด้วยเหรอว่าที่ไหนที่ดุที่สุดอ่ะเขารู้ด้วยเหรอ
พากันลอย ไม่รู้สิลอยไปตาม
ก็ในหมู่เจ้าที่
ไม่ได้คิดอะไรแค่ลอยตามเฉย
ไม่ ในหมู่เจ้าที่เขาคงคุยกันแหละว่าตรงไหนดุดุเขาคงแชร์ข้อมูลกันอยู่แหละ เข้าใจใช่ไหม
ๆโอ้พระเจ้า
เอาแล้วไปเจอยังไงตกลงไอ้
แล้วก็ไปจอดมันแบบไปจอดที่หนึ่งอ่ะ
ที่นั้นเป็นยังไงบรรยายมาดิ
เหมือนแบบก็เป็นเหมือนบ้านร้าง มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย
อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ย
แล้วก็เห็นประตูกำลังจะพัง ก็เลยช่วยสมทบมันหน่อยเตะประตู
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ย เอาเนี่ยแล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะมีใครอยู่
ก็เหมือนแบบบ้านร้าง แล้วก็กำลังเดินขึ้นบันได ก็เราว่าโอ้โหผีอยู่ไหม แล้วก็เจอห้องสองสามห้องก็เลยเตะประตูให้หมดเลยพังหมดทุกห้อง
อืม อืม
อะไรแม่ก็มันพังแล้วเองไม่มีใครชดใช้ให้
อืม
เดี๋ยวหนูก็ reverse มันกลับหรอก
มันเป็นจินตนาการเราเห็นเป็นจินตนาการในจิตของเราโอเคไม่เป็นไร เอา ตกลงเจออะไรไหม ไหนตำนานผีดุมีไหม
เจอ ผีกำลังเล่นเปียโนเหรอ
แน่ เป็นใครอ่ะเป็นผู้หญิง
ประมาณผู้หญิงกำลังเล่นเปียโนอยู่
แน่กี่คน
คนหนึ่ง
แน่ แล้วเขาเป็นไงสภาพเขาเป็นยังไงบรรยายมาดิ
ก็เหมือนผีผู้หญิง ใส่เสื้อสีขาวทำไมไม่รู้มันก็ไม่ได้หล่อเท่าไหร่ แล้วก็สกปรกเหมือนหนังผีทั่วไป แล้วก็หันคอมา
อ๋อ
แล้วก็เหมือนพูดอะไรนี่แหละฟังไม่ออกเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อเนี่ย
เอาเอาภาษาใจลูก พูดภาษาใจด้วย
อ่า
ก็บอกว่า เป็นบ้าอะไร
ฮะ
แล้วมันก็เหมือนวาร์ปเข้ามา ก็เลยต่อยหนึ่งที
อ๋อเนี่ย บอกเขาว่ามันอยากไปเกิดมันอยากไปดีไหมให้มันต้อนรับเราหน่อย ไม่งั้น
มันบอกว่าจะไปเกิดไหมอ่ะมันบอกว่าเหมือนแบบ ไม่อยากไปเกิดอ่ะ
แล้วมันอยาก
เหมือนแบบเบื่อชีวิตไม่อยากมีชีวิตแล้ว
อ๋อก็คือมันฆ่าตัวตายป่ะไอ้พวกเนี้ยไอ้ผีพวกนี้มันฆ่าตัวตาย